E หกสิบ นะครับ สองห้าศูนย์ ดี ครับ เครื่องดีเซลนะครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ สวัสดีครับ ช่อง Restore Channel นะครับ ผม Mr.อุ้มท็อปฟอร์มนะครับ วันนี้ผมได้ E หกสิบ มาใหม่นะครับผม เก่าที่อื่นเนี่ยใหม่ที่นี่นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำนะครับ คันนี้ renovate แล้วก็ restore ใหม่ทั้งคันนะครับผม ได้ก็มาสีเดิมๆบางๆทั้งคันนะครับผม ก็ส่วนภายนอกเนี่ยขัดสีเคลือบสีผมจัดการเองได้นะครับผมสเกิร์ตก็คืออาจจะต้องทำใหม่นะครับ แล้วก็มีกันชนหน้าที่ผมจะต้องทำสีใหม่เพราะว่าแตกนะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ยเมื่อวานผมไปลองขับมาอาจจะมีเสียงแอดแอดนะครับอยู่ในช่วงล่างเนี่ยผมก็ต้องไปยกแล้วก็ดูช่วงล่างนะครับว่าตรงไหนที่ผมจะต้องจัดการเปลี่ยนนะครับผม ส่วนภายในนะครับ ฟอกเบาะกับซักพรมเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ผมจัดการเองได้นะครับ สบายมากเลย ส่วนลายไม้เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆก่อน ส่วนลายไม้นะครับ ที่เป็นลายไม้เดี๋ยวผมก็ขัดได้นะครับ มันจะเป็นจะมีรอยนะครับผมทำเองได้นะครับ ส่วนจุดอื่นเนี่ยอ่าอาจจะมีมีแม็กมันจะมีอยู่ข้างนึงครับที่เป็นแม็กน่าจะซึมอะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูยางเปลี่ยนใหม่แน่นอนครับอันดับแรกส่วนกระจกหลังนะครับ ยางนะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะต้องดูร้าน ที่ทำกระจกเปลี่ยนยางนิดนึงนะครับผม ส่วนเสร็จแล้วยังไง ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังเป็น อี พี อี พี นะครับ ตอนนี้ผมได้มาใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเช็คว่าร้านไหนทำช่วงล่างนะครับ ร้านไหนทำสีครับผม ร้านไหนทำแม็กนะครับผม ก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับผม วันนี้ขออนุญาตไปเช็คราคาเช็คของก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ห้านะครับ สวัสดีครับ